ทำไงดีเนี่ย ขอแม่ใหม่ดีกว่า แม่หนูขอโรบักหน่อยสัก50,000
ก็ได้
ไปแต่งตัวใหม่ดีกว่า ฉันจะต้องได้เข้ากลุ่มสิ เปลี่ยนชื่อก่อนชื่ออะไรดีน่าชื่อฟ้าใสดีกว่า ไปเล่นอีเวทดีกว่าเห็นว่าคนในกลุ่มเราชอบเล่นอีเวทแต่เราควรชุบหัวหน้ากลุ่มหรือผู้ชายดีน่าเอาหัวหน้ากลุ่มดีกว่าจะได้เข้ากลุ่ม
ช่วยด้วยค่ะ
พูดในใจจะช่วยดีไหมน่าช่วยดีกว่าจะได้เข้ากลุ่ม
นี่คุณจะช่วยไหมเนี่ย เราจะตุยแล้ววอวอ
ได้ค่ะเดี๋ยวช่วย
นี่เธอสนใจเข้ากลุ่มเราไหม
สน
เคยงั้นตามมา
เมื่อไรนีนี่จะมาเนี่ย
จริงครับ
เรามาแล้ว ทุกคนจะมีคนเข้ากลุ่มมาใหม่นะ
เครจาไม่ว่าอยู่แล้ว
นีนี่ ได้เพิ่ม ฟ้าใสเข้ากลุ่ม
สวัสดีค่ะ เราชื่อฟ้าใสนะยินดีที่ได้รู้จัก เปิดหน้าใหม่อะ
เปิดสิ
เปิดพร้อมกันนะ3 2 1
ลืมบอกว่าต้องบอกกันด้วยว่ามีแฟนกันยัง
ผมมีแล้ว
ผมก็มีแล้ว
เรามีแล้ว
เราก็มีแล้ว
เรายังไม่มีอดีต
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีเพื่อนเป็นผู้ชายเราคิดว่าเขาน่าจะชอบเธอนะ
ขอบคุณนะ
ไม ได้เพิ่ม บอสเข้ากลุ่ม
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าบอสนะครับ
เปิดหน้าด้วย 3 2 1
นี่ฟ้าใสพี่ขอไปคุยกับผมส่วนตัวหน่อย
ก็ได้ค่ะอ๋อ พี่มีอะไรหรอค่ะ
พอดีว่าถ้าไม่ว่าอะไรเป็นแฟนกับพี่ไหม
อะไรเป็นค่ะ
พวกเธอคิดว่าเขาไปคุยเรื่องอะไร
เราบอสขอฟ้าใสเป็นแฟน นี่เธอไปคุยเรื่องอะไรกันเหรอ
มาแล้ว คือเราจะบอกว่าเรากับบอสเป็นแฟนกันแล้ว
ไปตามคาด
ถ้างั้นขอให้คบกันดีๆนะ จบแล้วนะคะอาอยากให้ทำแบบไหน เม้นบอกกันด้วยนะ